ท่านมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการ พัฒนาที่ดินหรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ยุคนี้ยังไงบ้างครับท่านครับ
คือจริงๆนะฮะ คือผมก็ผ่าน ตัวนี้มาตั้งแต่ปี2กว่า
โอ้
ถึงวันนี้ก็40 ปี
40 กว่าปีแล้วนะครับ
40 ปีเต็มอ่ะนะ
ครับผม
จริงๆเนี่ยณบรรยากาศตอนเนี้ย
ครับผม
ที่ผ่านมาถอยหลังไป 4-5 ปีนี้นะ
ครับผม
ทำยากมาก
อืม
ทำยากมาก เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะหนึ่ง รายย่อยกู้ไม่ผ่านเยอะ
เออใช่ครับ
มันเป็นมาหลายปีแล้วไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันเป็นมา
อืม
4-5 ปีแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมเพียงแต่ คนทำไม่กล้ามายอมรับเพิ่งยอมรับมาสัก2-3 ปีความจริงมันเกิดมา 4-5 ปีแล้ว
เออใช่ครับผม
ถ้าคนที่ไม่รักในอาชีพนี้นะแล้วบอกตรงๆเลยนะอสังหาริมทรัพย์ไม่มี
อ๋อท่านทำไงถึงสามารถอยู่ยั้งยืนยงมาได้และยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ขนาดนี้ครับ
ทำแบบเขาเรียกกำปั้นทุบดิน เพราะว่าที่ผมรอดมาได้จริงๆเนี่ย
ครับผม
มันเกิดจากอย่างนี้ ถามว่าเวลานี้ผมทำไมมีที่เยอะ
อ๋อท่านเห็นบอกแถวนี้รามคำแหงเดียวนี่ก็ซื้อไปประมาณ4,000 กว่าไร่แล้วในที่ผ่านมา
แถวๆเนี้ย
โอ้
ก็ซื้อไป 4,000 4-5,000 ไร่เนี่ย
โอ้5,000 ไร่นะครับ
นะ คืออย่างนี้ไม่ใช่เรามีตังค์นะเพียงแต่ว่าใน
อ่า
ผมเนี่ย อาจจะไล่ยาวหน่อยนะ
ครับผม
คือรู้จักพวกกันเนี่ยมันเยอะมาก
อ๋อ
ตั้งแต่เป็นลูกค้าเราเนี่ยตั้งแต่สวนสยามอ่ะ
ครับ โอ้โหสมัยนั้นเลย
สวนสยามคือตั้งแต่ปี ประมาณ20นะ
โอ้โห
20ก็ประมาณ10กว่า
นี่ 47 ปีมาแล้วโอ้โห
ก็ต้อง 50 ปีอ่ะ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
คือส่วนใหญ่แล้วก็ทีนี้ผมทำไปทำมาเนี่ย เราก็จากจริงๆอ่ะ เราขายพวกประตูไม้อัด
ครับผม
ประตูไม้อัดตรงเนี้ยเราก็จากเล็กๆเนี่ยจน เราใช้เวลาประมาณสัก 7-8 ปีจนเรา ใหญ่ที่สุดในวงการ
ในวงการขายประตูหน้าต่างกันพวกนี้แหละครับ
ในพวกไม้อัดนี่แหละ
อ๋อครับ
ใช่ไหมทีนี้สไตล์การขายของผมเนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้าน
เป็นไงครับ
คนอื่นเนี่ย จะขายเงินสด
อ๋อ
ประมาณบางคนก็ขาย 100%
อ๋อ
เงินเชื่อไม่เอา
อ๋อ
บางคนก็มีขายสด30ไม่ขายสด50 50อ่ะ
ครับผม
สินปล่อยเงินเชื่อ50อันนี้ก็เยอะนะ
ครับ
แต่ผมเนี่ย มันไม่สู้ใครก็ไม่ได้เพราะหน้าร้านผมมันมีห้องเดียวไง
อืม
อยู่แถวภูเขาทอง
โอ้โห
คนอื่น 3-4 ห้อง
โอ้แถวนั้นพวกร้านประตูวงกบหน้าต่างเต็มไปหมดเลยอืมพระสเกตเนี่ยแหละครับอืม
ใช่เป็นศูนย์รวม ของอันนี้เลย ใช่ไหม เราก็ แล้วอย่างผมก็ต่างจากในหน้าไม่มีตังค์นะ
อ๋อ
ใช่ไหมไม่มีตังค์นะ ทุกคนรู้อะแต่เราก็ใช้วิธีแบบ ชาวบ้านไม่ทำอ่ะผมก็
ครับ
ขายเงินเชื่อ 100%
โอ้
ทำให้เงินเชื่อ 100% มีตังค์มีทุนไหมมันก็ไม่มีแต่ว่าหยิบจากพวกร้านเนี่ยเขาก็ให้เราเชื่อร้านพวกเนี่ยคือนักโป้อะ
เออ
ใช่ไหม
เขาเชื่อเครดิตเราด้วยนะครับ
ก็เราก็สร้างเครดิตเราก็เด็กๆนะ ทีนี้มาทำหมู่บ้าน
ครับผม
ผมก็ แค่เราก็รู้จักไปจนเรา ประมาณปี2525
ครับฉลองกรุงเทพ200 ปีพอดีเลย
2525เนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่าเราตัวนั้นเราโตจนโอ้โหเต็มที่แบบ แค่ว่า และอีกอย่างคือเราก็มองว่าเฮ้ยถ้าโตแบบนี้เนี่ย เวลาถ้าเกิด มีเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เอ็นหนี้ที่เราปล่อยเนี่ยมัน ก็อาจจะมีปัญหา
เออใช่ครับ
แล้วก็พยายามเบรก ทีนี้เราก็จะหาธุรกิจอื่น นะ โจทย์คือว่าไม่ต้องปล่อยสินเชื่อ
เออ
ไม่ต้องขายเงินเชื่อทำไป หาอยู่สัก2 ปีนึงหาไม่มี
อ๋อ
หาไม่มีกันคุณตั้งโรงงานก็ต้องไปเอเย่น
อืมครับผม
คุณนำเข้ามาเป็นขายส่ง ก็ต้องให้เขาติด
ครับ
มันมีอะไรไม่มีหาอยู่2 ปีนะ
ครับ
มองไปมอง ไอ้ลูกค้าเรานี่แหละหมู่บ้านเนี่ยโอ้มันรับตังค์หมดเลย
เออจริง
เว้ยมันก็ใช่ อ่ะผมไปลองทำก่อน ลองทำอยู่สัก3 อัน20 กว่าห้อง
โอ้
ตึกแถวบ้าง
จากเล็กๆก่อนนะครับ
เล็กๆแถวเขารัชดาอันแรกเลยที่ซอยอะไรนะ
แล้วโครงการใหญ่ที่สุดของท่านนี่สักกี่โครงกี่หน่วยครับ
งานที่สี่ก็คือไปเทคตรงไอ้สุขาหนึ่งตลาดอินทรารักษ์
ครับ โอ้อินทรา
อันนั้น 150 หลัง
โอ้โห
150 หลัง แล้วก็ทำก็อันที่สองก็ประมาณ250
ครับรวมๆแล้วนี่
บนสุขาหนึ่งประมาณสัก700
เท่าไหร่แล้วครับ
3 อัน
โอ้ 30 กว่าปีนี่รวมๆกันแล้ว40 ปีนี่รวมๆแล้วกี่ห้องกี่หน่วยแล้วครับตอนนี้
ไม่ทำอยู่สุขาหนึ่ง
เออ
ระหว่างนั้นถึง
เออ
292930เนี่ย ก็4-5 ปี ก็ทำไป700 เสร็จแล้ว
โอ้
คือตอนนั้นมันซื้อที่ยากไง เราก็ไปปรารภ กับแบงก์อ่ะ เฮ้ย อาชีพผมนี่นะ อันนี้เราเรียนรู้เราก็บอกว่าเนี่ย อาชีพผมมันต้องถูกไล่ตลอดเวลา
เออ
คำว่าถูกไล่คืออะไร
ครับเป็นไงครับ
อ้าวอย่างสมมติยกตัวอย่าง ตรงไหนก็ได้บนถนนน่ะเมื่อ30-40 เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันอย่างสมมติที่เนี่ยสมมติว่าในย่านนี้มีสัก60 ไร่ แบ่งหนึ่งนะ
ครับ
มันก็แบ่งให้ลูกคนละ20 สัก3
เออ
คน
อืม
ถูกไหม
ครับ
อ้าว ไอ้คนแรกขายเราก่อนจะเท่าไหร่ก็ได้
เออ เออ
เราไปถมดินมาทำบ้านแดดตัวอย่างปุ๊บเราจะซื้อแปลงที่สองเนี่ย ซื้อราคานี้ได้ไหม
เออเกี่ยงงอนซะแล้วเนี่ย
ไม่ได้แม่กระโดดที่บางที
เออ
100% 50% น่ะ
เออ
แล้วเราจะขึ้นราคาบ้าน ได้มา
เออ
ให้มันแมทกับ ค่าที่ได้ยังไง
ไม่ได้จะด้วยนะอืม
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมอ้าวเนี่ยคืออันนึงว่าผมก็ไปเปิดแบงค์ว่าเอ้ยเนี่ยอาชีพผมแบบมันถูกไล่มาแบบเรื่อยๆ
อืม
ไล่คือเจ้าของที่มันไล่
ครับ
ด้วยราคานะ
อืม
ก็ส่วนหนึ่งแต่เราก็ยังเนี่ยแต่จริงๆผมมาเต็มตัวจริงๆเนี่ย
ครับ ปีไหนครับ
ประมาณสองคือผมทำสองขาอยู่
อ่า
ประมาณ2528
ครับ
2528ที่ว่าเต็มตัวใช่ไหมคือที่
หลังจากนั้นรู้สึกว่าบูมใหญ่เลยนะหลัง2930เลยก็บูมกันใหญ่
ก็ไม่ยังไม่บูม
อืม
บูมคือ3 31 32
สมัยหน้าชาตินู่นนะครับอ๋อครับผม
หลังเปลตรงนั้นนะ
ครับ
อันนั้นบูม
ครับ
ก็แต่ว่าผมซื้อที่ก่อนนะ
ครับผม
ถ้าเกิน31 32ซื้อไม่ได้แล้วนะ
เออแล้วขึ้นกันใหญ่ที่ช่วงนั้นนะครับ
ใช่ไหม แล้วก็แต่ว่าเราก็ไป บอกผู้ใหญ่ที่เขาเชื่อมือเรา
ครับ
บอกว่าเอ๊ะ ช่วยผมยังไงว่า ผมไม่ได้เก็งกำไรที่นะ
ครับ
เพราะว่าเก็งกำไรที่เนี่ยแบงก์มันรังเกียจ
โอ้
มันไม่ให้
อันนี้เราซื้อมาพัฒนาแท้ๆเลย
แต่ว่า ขอซื้อสองแปลงทำแปลง
อ๋อ
เลี้ยงดอกเบี้ย
เออ เออพออีกแปลงหนึ่งเจริญขึ้นเราก็เจริญตามไปได้ด้วยเลยนะเออ
อะไรอย่างนี้ ไม่มันคุ้มดอกเบี้ยเลย
ครับผม
นึกออกไหมมันก็เนี่ย
เป็นลองวัตถุดิบอย่างเงี้ย
เออใช่
แต่ที่ไปมามันก็ซื้อไม่ได้ไม่ง่ายอ่ะผมก็มาทำสุขาสามนี่ตอนปี30
จากสุขาหนึ่งมาสุขาสามเลยนะ30
31 ไม่เพราะอย่างนั้นคุณต้องหนีเข้านวลจันทร์
ครับ
ผมไม่อยากเข้าซอยไง
เออนวลจันทร์สมัยก่อนมีแต่ทุ่งนาเลยครับ
แล้วตอนนั้นสุขาสองไม่ดีอ่ะเสรีไทย
ก็
ทำไมไม่ลง
ที่มันน้อย
หรอ
เออนะ
มันแพงไง
มันแพงกว่า
เออนี่ทางนี้ work นี่ไปได้ไกลเลยอืม
ใช่ไหมเราก็ต้องเอาต้นทุนเป็นหลักอ่ะ
ครับผม
ใช่ไหม เสร็จ คือตอนนั้นเนี่ยอ้าวที่ป้าทำ ไอ้โอเคโครงการหนึ่งที่ตลาดเนี่ยอาจจะไม่ไกลนะ ก็ตอนนั้นเนี่ยสุขาหนึ่งเนี่ยมันก็สุดเอาคือตรงตลาดนี่แหละที่เหลือป้าไปทำกิโล7ตรงถึงกิโล8
โอ้ สุขาสามนี่นะครับแล้วหลงจ้งรวมแล้วทั้งหมดนี่กี่พันหรือกี่หมื่นหน่วยไหมครับที่ทำมานี่เยอะ
ไปไกล 20,000 กว่า
20,000กว่าโอ้โหประทานโทษเมื่อกี้พูดผิดเป็นพัน20,000กว่าหน่วยนะครับโอ้โห
เสร็จแล้วเนี่ยคืออย่างนี้พอดีเสร็จผมก็ เราก็มาทำที่นี่ นะก็เพลินพอดี2930ครับ30ดีกว่า30ต้นปีกระโดดมาซื้ออันที่ ไอ้ที่คงยันสี อันนี้ซื้อคุณ บัญชาล่ำทรัพย์
ครับผม
จริงๆเนี่ยผู้หญิงนี้นะที่ผมซื้อมาเนี่ย จากม้าเศรษฐีทั้งนั้นเลยนะ
โอ้แถวนี้เมื่อวานเพราะว่าตอนตัดถนนเนี่ยคนเศรษฐีมาซื้อกันเยอะแยะ
ไม่ เพราะว่า ม้าเศรษฐีมันถึงจะมีที่แปลงใหญ่
เออครับ
เอาหลักที่ผมคิดนะที่ผมอ่านนะ ซื้อกับชาวบ้านไม่ได้ถูกหรอก
อืม
ซื้อกับมหาเศรษฐีเนี่ยมีโอกาสได้ถูกนะแต่ว่าเป็นจังหวะ
เออ ผมเรียกกับคุณบุญสูงก็มาซื้อแถวนี้เหมือนสมัยก่อนนานมาแล้ว
นี่มหาเศรษฐีแปลงเนี่ย
โอ
พวกจ้รัญวาด
ครับ โอ้
จรัญวาด
ตอนที่ซื้อที่ดินนี่ มีเคล็ดลับยังไงบ้างครับซื้อที่ดิน ต้องเจรจาอะไรไงครับ
ผม ไปคุยเอง
อ๋อคุยเองเลยนะอ๋อเอาความเชื่อถือของเราไปคุยเองนะ
คุยเอง
แล้วเห็นได้ข่าวว่าเมื่อก่อนจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แต่ว่าไม่เอาเป็นยังไงถึงการเข้าตลาดหลักทรัพย์ท่านมีความเห็นยังไงบ้างครับ
ก็ปี34 35เนี่ย
เออ
ตอนนั้นเราใช้ธนาสยามเป็นที่ปรึกษา
ครับผม
ใช่ไหม ทีนี้ตอนนี้ก็ยังผมว่าบริษัทต่างๆไม่ถึง10บริษัท
โอ้ครับ
ใช่ไหมศึกษาเสร็จก็บอกเอ้ยของเราเนี่ยเขาการันตีว่าเข้าได้
เออเข้าได้แน่เลย
แต่ถึงนาทีสุดท้ายผม บอกผมไม่เอา
เออทำไมครับสาเหตุเป็นยังไง
เนื่องจากว่าเรามองอย่างนี้
ครับ
เรามองว่าเข้าตลาดเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับ
ครับ
จริงๆดี แต่โดย แนวคิดเราเนี่ย มันไม่สอดคล้องกับ ไอ้เขาเรียกว่าประเพณีปฏิบัติของตลาด
เออครับ
เช่นคุณเข้าตลาดปุ๊บนะผมใช้คำว่า
ยุ่งยากเลยนะเออ
พับเอง ไม่ยุ่งยาก
เออ
ไอ้กฎเกณฑ์ไม่ยุ่งยากอะไรเราเพราะเราอยู่มา11 ปีเนี่ย
ครับ
ยุ่งยากที่ไหนอ่ะ
เออ
คือ เข้าตลาดปุ๊บเหมือนกับ รถเราเนี่ยขับไปเนี่ยแม่งขับไปทิ้ง
อ๋อ ต้องวิ่งวิ่งเนี่ยกระฉูดอย่างเดียวเลยนะเออเออสมัยนี้ก็เหมือนกันเนี่ยครับต้องโตทุกวันทุกวัน
อ้าว ก็ต้องโตว่า โตอ่ะแต่คนทำงานโตแบบ
ไม่นั้นราคาหุ้นตกเลย <laughs> เออ
ไม่มีเบรก ไม่มีเบรกไม่ว่า ไม่มีชั้นพักบันได
เออ
ทำไมบันไดต้องมีชั้นพัก
เออ
อาจารย์
นะครับไม่เงินเป็นไงครับ
นึกออกไหม อ้าว ถ้าคุณเข้าทีเดียว17 18ขั้นมันเหนื่อยไง
เออ
คุณเข้าไป8ขั้นแล้วก็พักนิดนึงแล้วก็
เหมือนโตมา2-3 ปีมันก็ต้อง
เออ
เจ้าก็ต้องตัว
เออก้าวกระโดดก้าวกระโดดไปเรื่อยอย่างนี้แย่นะ
อ้าวไอ้มันไม่มีมันก็
เออ
ใช่ไหม
ครับผม
ซึ่งเราถ้าเราเข้าไปแล้วเราไม่ทำตามเขา มันก็ไม่ได้
เออราคาหุ้นเราอาจจะแย่ได้นะ
เราก็ไม่ใช่ไหมนี่คืออันหนึ่งที่
อืม
ไม่รู้นะอาจารย์เชื่อไหม
ครับผม
ชีวิตผมยังไม่เคยเล่นหุ้นหนึ่งเลย
เออดีเหมือนกันครับถ้าบางคนเล่นแล้วเจ๊งเลย
ไม่เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
อ้าวอย่างผมเล่นนะ
ครับผม
ก็ต้องเงินรวมกันเป็นร้อยเป็นพันนะ
เออใช่
ใช่ไหม เอาแค่หลักร้อยก็พอ
ครับ
วันนี้หุ้นขึ้น1% แม่งผมก็ได้กำไรล้านหนึ่งแล้วโอ้โหเหี้ยกูทำงานทำไมวะ
เออ
กูทำงานได้แค่10,000 เอ้า
เออ
แต่พรุ่งนี้แม่งลงมาล้านลงมา1%ไอ้ห่ากู แม่งมันทำให้จิตใจเรา
เออ
เขว
ตื่นเต้นเลย
อะ
<laughs> อาจจะ
ไม่รู้นะอันนี้ผมคิดอย่าง
ครับผม อืม และในฐานะนักพัฒนาที่ดินเศรษฐีหมื่นล้านนี่จะมีข้อคิดกับนักพัฒนาที่ดินรุ่นใหม่ยังไงดีถ้าจะเข้ามาในวงการพัฒนาที่ดินมีข้อเตือนใจยังไงครับบ้างครับ
โอ้โหแต่รุ่นใหม่มันมี เท่าที่ดูมันมีนวัตกรรมเยอะ
ครับผม
ซึ่งผมอาจจะเป็นรุ่นโบราณอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ครับ
คือผ่าน
แต่อาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวไม่เยอะอาจจะมีข้อเตือนใจบ้าง
สี่ อ้าวเอา40แล้วกัน
ครับผม
ผมว่าผมเป็นบริษัทเดียวที่ไม่ได้ haircut อ่ะ
โอ้
เอาถามว่าคนไหนไม่ haircut บอกมาเลย
เออ บริษัทมหาชน ทั้งนั้นเลย
ทุกคน haircut หมดเอาคนไหนก็ได้
ครับเออ
ทั้งประเทศเลย
เออ
ยิ่งใหญ่ยิ่ง haircut
เออบางแห่งล้มละลายไปเลยก็มีครับ
ก็ใช่ไงใช่ไหม
เออ ครับทำไงถึงท่านถึงรอดมาได้ครับ
ผมไม่ได้ haircut เลยนะ
เออนั่นสิครับ
ผมจะบอกว่าจริงๆผมเป็นบริษัทหนึ่งที่ ระหว่าง 40 41 42นี่นะไปถามไอ้ปูนซีเมนต์ไทยได้เรายังสร้างต่อตลอดเวลา
ครับ โอ้
คนไม่ลดนะ
ครับ
น่าจะเป็นบริษัทเดียวด้วย
เคล็ดลับคืออะไรครับถึงเป็นอย่างนั้น
อันนี้ผมจะเล่าอย่างนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะ
ครับผม
ตอนนั้นเราก็มี ตอนเกิด ต้มยำกุ้งเนี่ย
วิกฤตเนี่ยเออครับผม
แล้วก็มีนี่หลายแบงก์อ่ะมีสุดท้ายเราก็มีซิตี้แบงก์อยู่บัญชี
อ๋อครับ
แล้วก็มีสินเอเชีย
เนี่ย
อ๋อสินเอเชีย
เพราะสินเอเชียเนี่ย แล้วพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บมันไปขายให้ ฝรั่ง
อ่า
เออ
ขายให้ฝรั่งเศสอ่ะ
เออตอนนั้น
ใช่ไหมอันนี้
แล้วก็ขนาดแบงก์จะต้องขายเลยอ่ะ
ใช่ ซิตี้แบงก์ตอนนั้นเราเห็นรามสาม
อืมอืมอืมใช่
ตอนนั้นเขาก็ชุดนั้นประมาณ700ห้อง ใช่ไหมพอเกิดวิกฤตปุ๊บ มันไม่ระเบิดแล้วก็ไม่ว่าเราก็ใช้เงินสร้าง จนเสร็จอ่ะ
เออโอนได้เลยอย่างเงี้ย
คือไม่ได้เบิ กประมาณ200 กว่าล้าน
อ๋อ
เพราะมันไม่ระเบิดแล้วก็ไม่ว่าก็สร้าง มาเสร็จ จะไปปลดโอนให้ลูกค้า
มันกดไม่ได้เลย
มันเจ๊งไปแล้วมั้ง
ไม่เจ๊งปลดไม่ได้เพราะว่า คืออย่างนี้
ครับ
ที่เราทำมัน ผมมันแบบแค่ว่า เครดิตแบงก์ผมมันดีอะ
อ่า
เราไม่ได้ปลดเป็นชุดปลดที่ทั้งโครงการไง
เออทีเดียวทั้งโครงการเลยนะ
ถูกไหม
เออ
ที่ทำปลดที่ทั้งโครงการ ไอ้ตอนนั้นปลดปุ๊บ
โอ้ตัวเบาเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ครับผม
ถึงวันที่ไม่มีแล้วนะ
อ่า
ที่มันไม่ยอมปลดเพราะว่าถ้าปลดให้เราปุ๊บเนี่ยนี่เราขาดไปเลยนะ
อืม
เออ
แม้แต่เราไม่ขาดเลยนะ
ครับ
ใช่ไหม มันก็ไม่ยอมเราเข้าใจอ่ะ เราก็บอกเฮ้ยลูกค้าเราเนี่ยโฉนดเราเสร็จเนี่ยใช่ไหม
พร้อมโอนแล้ว
ยุคนั้นอยู่ตรงจำได้ไหมว่ามีอันหนึ่งอ่ะ
ครับ
ที่คนฝากเงินเนี่ย แบงก์กรุงเทพกรุงไทยไม่ฝากเขาไม่ฝากทุกคนแบงก์ฝรั่งอ่ะ
อ่า
แม่งมารับเงินฝากเป็นทุ่มหนึ่งอ่ะ
โอ้ครับ
อันอยู่ในช่วงนั้นน่ะ
ครับ
เราก็ไปตื้อ มันก็บอกว่า คือไอ้คนไทยมันก็อ้างว่ามันไม่มีอำนาจ อำนาจมันอยู่ที่เฮดที่สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้ตอนนั้นผมว่าเครียดมาก ไปหลายหลายครั้งจนอะไรว่ากูจะมาใช้หนี้คุณน่ะ
เออยังไม่เอาอีก
ไม่เอาก็ เขาไม่ยอมมันต้องปลอดโฉนด
เออ
ไอ้วันนั้นลงมาข้างล่างประมาณสัก3 โมงกว่า ไอ้ผมว่าเครียดจัด ผมตะโกนตรงไอ้ล็อบบี้ต
อืมโถง
รงโถงเลยนะ
อ่าท่านตะโกนว่าไงครับ
บอกว่า เนี่ย ถ้า อีก2 วันผมไม่ได้คำตอบนะ ผมจะมายืนเอาปืนไปยิงกันชั้นเดียวสามไม่เหมือนตั้งใจเลยตะโกนใหญ่บอกว่าตกใจ ก็ตกใจเสร็จไอ้เจ้าหน้าที่มันก็เชิญผมไป
เข้าห้องต้องเชิญ
ในห้องที่เป็นพักเนี่ย
อ่า เรื่องก็เคยคุยกันเคยคุยกัน
ไอ้ซีไอ้ตัวใหญ่สุดต้องลงมา
เออ
เป็นฝรั่ง
เออ
เป็นคนเม็กซิโก
โอ้โหไม่เคยเจอของจริงนะ <laughs> เม็กซิโกเนี่ย
ใช่ไหม มันก็ลงมาเพราะอะไรแล้วมันนี่อย่างเงี้ย ใช่ไหมแล้วมันก็มีฝ่ายไทยที่
อ่าอ่า
ดูบัญชีเรา มันก็ดูรายงาน
อืม
มันรู้สึก มันก็ถามลูกน้องว่าไอ้จริงหรือเปล่ารายงานนี้
เออ ไม่แต่คนอื่นก็เจ๊งกันเลยของเรานี่ทำจนเสร็จเองได้อะ
เฮ้ยมีใส่เป็น200-300 ล้าน
เออ
ใช่ไหมลูกน้องก็บอกว่าจริง มันบอกงั้นขอมาดูได้ไหม
เออ
จริงมันไม่เชื่อต้องมาดูกับตา
มันไม่เชื่อ
เออขอดูเลย
มันก็อีก 2
อ่า
ให้เห็นกับตาเลย
วันก็มาดูเสร็จว่าเกาหัว เว้ย
ทำได้ยังไง
มันจริงตามที่ report อะ
เออ
นะ เสร็จเขาก็ มาคุยกัน
ก็เลยเรียบร้อยเลยงานนี้
ก็ ไม่โอเคเขาจะปลอดให้เรา
มีเจ้าเดียวที่แบบว่า อ่า ผ่านพ้นไปได้อืม
นะ ปลอดให้เราอ่ะ แต่ที่มันก็ตั้งเงื่อนไข บอกว่าแล้วจะชำระหนี้วงเนี่ยหมดเมื่อไหร่
เออ
ใช่ไหม
แล้วท่านชำระหมดนานไหมครับใช้เวลานานไหมครับ
พี่อย่างนี้เขาก็บอกว่า เราบอกโอนนั้นเมื่อไหร่นี่มันอยู่ที่การโอน
อืมอืม
จะตอบได้ยังไง
อืม
เขาก็บอกว่า เราก็บอกว่าอย่างน้อยก็ต้อง2 ปี
ครับผม
ใช่ไหม เขาก็บอกว่าเอางี้ โอเคแต่เขาตั้งขีดว่า ถ้าหนึ่งภายใน1 ปีในวงเงินตัวนี้คุณจ่ายหมดนะ
ครับผม
เขาจะลด discount ให้ผมจนหลัง 10%
เออ
ของวงเงิน
ครับผม
ตอนนั้นประมาณ300ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ ครับผม
ประมาณ300 ล้านเพราะมัน
เออแล้วก็พัน
700 เขาก็อ่ะ ก็ตั้งขีดไปจริงๆแล้วก็ไม่หมดหรอกแต่สุดท้ายเราก็ไประดมเงินไปปิด
อ่าปิด
เพราะเราอยากได้ลด 30 ล้านอ่ะ
อ่าอ่า
เออ
ใช่ไหม เราก็ไปปลดให้มันจบ พอจบปุ๊บ ไอ้ตัวบอสเนี่ย
เออ
มันเชิญเข้าผมกินข้าวมือหนึ่งส่วนตัว
เออ
มันก็
ตกใจแล้ว Amazing เลยนะครับ
วันนั้นมันก็มากับเลขากับไอ้ LO ที่ดูบัญชีออกไป
อ่าอ่าดูบัญชี
มันก็บอกว่าเนี่ย เว้ยนี่มันยังไม่เข้าใจ
อืม
คุณทำยังไงถึงทำได้แบบนี้
อืม
เราว่าเอาทำไมอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยผมเป็นคนเม็กซิโกนะ
เออ
เม็กซิโกมันเกิด crisis ก่อนเรา2 ปี
ครับผม
เขาเกิด crisis ก่อน2 ปีแม่ทั้งประเทศ
แต่เจ๊งแบบเลยนะน่าเลย
เจ๊งหมดทั้งบัญชีเลย
ครับผม
นะ แล้วมันก็บอกว่าเนี่ยบัญชีประเทศไทยนะ ทั้งหมดก็เจ๊งหมด
เออ
มีผมแม่งจ่ายมันครบ
เออ
บริษัทเดียวเองเลยนะ
เออทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ
มันเขาพูดอย่างเงี้ย
เออ
เขาบอกแม่งทุกอันแม่งเรียบร้อยหมดว่าหมาชนแม่งเจ๊งหมดเลยมีบัญชี แล้วตอนนั้นพอดีอย่างงี้มันเลี้ยงปลาเนี่ย ไอ้ ขายทรัพย์สินน่ะ
IMC อ่ะ
AMC ขาย 18%
อ่า อืม
อ๋อครับ
มันก็พูดใหญ่
อ๋อขายหนี้
สมัยปรสอะไรเนี่ยนะครับ
เนี่ยขาย18เขาอย่างเงี้ยเขาเลยกูยังได้90เลยพูดอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหม เขาถามว่าเพราะอะไร
เออ
ก็มาตรงคำถามที่เมื่อกี้ดร.ถาม
ครับผม
ผมว่าหนึ่ง ผมเนี่ย ก็ทำอย่างเดียวเลย
ครับ
ผมไม่ทำอย่างหลายอย่าง
อืม
โอเคจ้ะ ขายไม่อ่านแล้วผมพอปี 28ปุ๊บผมก็เต็มตัวเนี่ย
เป็นบ้านจัดสรรขายเลย
นะแล้วก็ทำเพราะตอนนั้นชุดทาวชุดนั้นทำไป ประมาณ 9,000 หลังนะแต่อันนี้คือแบบเริ่มต้นมันอยู่ใน
ครับผม
3,000 หลังแรก
ครับ
นะ เพราะอย่างอื่นผมหุ้นผมก็ไม่เล่นลงทุนอย่างอื่นผมก็ไม่มี ผมมุ่งอย่างเดียวเลย
อืม
เขาบอกนี่แหละ
ใช่ใช่
คืออันที่คุณรอดไม่เขาไม่ได้แค่ว่านั่นแหละคือที่คุณรอดมา
มืออาชีพมืออาชีพ เออ
เพราะบางทีมืออาชีพมันทำอย่างอื่น
เออทำหลายอย่างนะทำหลายอย่าง
คนเก่งอ่ะ ไอ้โน่นไอ้นี่
เอออันนี้ก็เอานั่นก็เอาเนี่ยซื้อเบี้ยแก้มือก็
เนี่ยผมมุ่งอย่างเดียวเลยเขาบอกนี่แหละคืออัน
เออนี่ เนี่ยแหละเคล็ดลับความสำเร็จของท่านเลยเนี่ยครับโอ้
นะก็เลยว่าเนี่ยตอบไปอย่างว่ามันเลยไล่ยาวไปหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าอยากจะให้ช่วยอวยพรหรือว่าให้ข้อคิดอีกนิดนึงอวยพรกับรุ่นใหม่ที่จะทำโครงการบ้านจัดสรรคอนโดอะไรพวกเนี้ยครับ
ไม่ใช่หรอก อสังหาเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้ทุนทำหมู่บ้านนะอันนี้ไม่ใช่แบบไป
เออ
renovate ไม่กี่หลังตัดทิ้งนะ
เออ ซื้อทั้งที่ดินอาคารแล้วก็
ต้อง
<laughs> อะไรพวกนี้ครับ
ซื้อที่ดินโดยเท่าไหร่อาจารย์ก็
เออใช่ครับ
รู้อยู่แล้วอ่ะเอ้า
ครับผม
วันนี้เอาแนวราบแล้วกัน
กำไรสุทธิมันอาจจะท่านกำไรสุทธิเฉลี่ยได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สมมติโครงการ100 ล้านนี่สุทธินี่ได้ท่านได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
จริงๆอ่ะ
ครับผม
เอาง่ายๆที่ผมมารอดมาได้นะ
ครับ ครับ
ผมตั้งเกณฑ์อย่างไรไว้
ครับผม
จะต้องถ้าเปิดตัวเนี่ย จะต้องถูกกว่าตลาดทั่วไปเนี่ย 20%
โอ้ครับผมโอ้อย่างนี้คนแห่กันมาซื้อเลยนะครับ
สองโอเคเลยเรามาเนี่ยเราก็จะปรับตัวมาสัก 10% จากหัวท้ายอ่ะ
อ่า
มันก็จะถูกกว่าคนเฉลี่ยแล้วเนี่ย 15%
เออ
15% แล้วเรายังพอใจกำไรไหม
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าสูตรของ MBA ฝรั่งเนี่ยที่เรียนมาทุกคนอ่ะ
ครับ เออ
มันต้องกำไรสูงสุด
เออ
ใช่ไหม กำไรเท่ากันก็ต้อง
ยิ่งมากยิ่งดีฮะเออ
ออกแรงน้อยออกแรงน้อยสุด
เออ
แต่ ถูกมาแต่สูตรผมไม่ใช่
ใช่ครับ เออ
สูตรผมต้องว่าให้ลูกค้าซื้อกับเราเนี่ยมีช่องเหลือ
เออ
อ้าวกล้าพูดเลยว่าเวย้อนกลับไปพศไหนที่บ้านซื้อกับเรา20 ปี 30 ปีแล้วเนี่ย
ผมยังก็จะบอกต่อด้วยนะครับบอกต่อให้มาซื้อเราอีก
ใช่ไม่แล้วเวที่พิสูจน์ได้เลยว่า
เออ
คุณมีเพื่อนอยู่แถวๆนั้นน่ะ
เออ
ใช่ไหมคุณซื้อตอนนั้นล้านหนึ่งเพื่อนคุณซื้อล้านสอง
เออ
เวลเนี้ย คุณยังขายไอ้ล้านหนึ่งของผมเนี่ยยังขายได้ราคาดีกว่าไอ้ล้านสองของคนอื่นอีก
เออ นี่
คือตอนนั้นเนี่ย
บ้านของเรามีคุณภาพครับ
ไอ้ช่วงที่นั่นเราจะเป็นโตโยเราอยากเป็นโตโยต้า
เออ
โตโยต้าคือหนึ่งรถไม่ได้แพงไม่ได้ถูกสุด
เออ
แต่ว่า ทนทาน
เออ
นะแล้วว่า ไอ้ค่าใช้จ่ายซ่อมแซมน้อย
ครับ
แล้วก็ ขาย รถเก่าขายราคาดีกว่า
ครับ
ยี่ห้ออื่น
ครับ
อันนี้คือสูตรที่เราคิดนะ
อืม
เราทำมาเรื่อยแต่ว่า สุดท้ายเราก็ว่าเราเป็นอยู่ระยะหนึ่งอ่ะเพราะว่า
ครับ
ไอ เราคิดอย่างนั้นอ่ะใช่ไหม
อืมสุดยอด